สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิถีชาวบ้านนะคะ เผาถ่านนะคะ แกบจ้ะพี่น้องแกบอยู่ในนี่ เพิ่นเอาฟืนมาหมกใส่แกบ ดังขึ้นห้อยห้อยห้อยขึ้นเผาถ่าน อันนี้ก็เป็นสระบัวนะคะสระบัวสระบัวสีขาวสวยงามมาก พี่น้องเพิ่นก็เป็นป่ากันจองย่างไปถ่ายรูปจะเข้ากัน ย่างไปถ่ายเอาปลากันจองจักบาทก่อน ตาแล้วก็ กำลังมัดถ่าน <coughs> ตะเวนกำลังสิทอแสง บ่อยากให้เอื้อยเมื่อเด้บาดนี่ <laughs> สิได้เมื่อบ่บัดนี้ <coughs> นั่นปลากันจองพี่น้องมาเบิ่งปลากันจองกับเถียงนา ปลากันจอง สระบัวกับเถียงนาพี่น้อง ตะเว็นกำลังตกดินซ้ำกันกับหมู่บ้าน ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า เวลาเท่ากัน กับเมื่อวานที่ไลฟ์สดนะคะแต่อันนี้เราจะทำเป็น วิดีโอนะคะเป็นวิดีโอนะคะ นี่ก็คือสระบัวนะคะพามาเที่ยวสระบัวนะคะ อันนั้นก็คือ ปลากันจองพี่น้อง พี่น้องปลากันจองนะคะ พุ่นนกกาบินเวินซันเวินซันเวินซันอยู่พุ่นเห็นบ่พี่น้องบ่ นี่แหละธรรมชาติบ้านนานะคะ จริงๆแล้วนะมาอยู่แบบนี้มันจะ มีความสุขเด้พี่น้องเมืองเล็กหน่อยเขาก็เล่นกันอย่างแบบสนุกสนานเนาะตาแล้วก็เผาถ่านอยู่ไกลๆงัวกะลามอยู่ในหมู่นี่ล่ะนะคะเพิ่นเอาเข้าไปในคอกแล้ว นกตัวพี่น้องนักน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 ก ไปย่างไปเบิ่งนกเขา พู้นน่ะ เต็มคันแท้เลยนกพี่น้องเบิ่ง โซเซลอยู่พู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะอุ้ยบินเซินเวินเซินเวินเนาะค่ำมาแลงมา วิถีอีสานป่ะพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮา นี่ก็เป็นป่ากล้วยนะคะป่ากล้วย ตาเราจะปลูกกล้วยเป็นพืชสวนผสมนะคะ <coughs> ไร่นาสวนผสม หญ้าพวมปงพี่น้องเบิ่งหญ้าถูกฝน นี่ นี่เป็นนะ หนองหนองผักกันจอง แล้วก็สระนะคะพี่น้องสระกับหนองผักกันจอง นี่ ต้นซ้ำสา เล็กน้อยก็สิมาปีนเล่นโดดน้ำตึงนังตึงนังมื้อนั้นยายย่างมา ฟ้าวแล่นขึ้นจากอายกล้อง <laughs> พากันโดดน้ำเล่นอย่างสนุกสนานนะคะ นี่พี่น้อง ธรรมชาติบ้านนานะคะ บ้านอยู่ติดกับทุ่งนาบ้านเพื่อนไอ้ข้าวหอมนี่แหละนะคะ บ้านเพิ่นอยู่ตรงข้ามกันนะคะ นี่ป่ากันจองพี่น้องเบิ่ง นี่น้องสระนี่มีแต่ป่ากันจองล้วนๆนะคะ ฟังเสียงเขียดฮ้อง น่ะพี่น้องฟัง <laughs> อันนี้ขี้ขี้วัวขี้ควายนะคะ เป็นเลี้ยงวัวจ้ะพี่น้อง สระน้ำตะเว็นกำลังตก เถียงนาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ สวยงามนะคะอู้ มีทั้ง หอย ไข่หอยเชอรี่พี่น้อง ไข่หอยเชอรี่นะคะ เอาเสียงธรรมชาติกบเขียดฮ้องมาให้พี่น้องฟัง ตะแอะตะแอะตะแอะ นั่น ฮ้องอ้อมทุ่งอ้อมท่าอ้อมทีปอ้อมแดนพี่น้องเบิ่งตะวันก็กำลังตก ตกดินพี่น้องเบิ่ง นี่แหละธรรมชาติบ้านเรานะคะ เด็กน้อยเพิ่นก็เล่นกันมีความสุขนะคะ คนอยู่บ้านนากับป่ากันจองอันนั้นก็คนเผาถ่านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็น นกกาบิน เข้ารังนะคะ พุ่นบินเว่นๆอยู่พี่น้องพุ่น พุ่นอยู่ปลายไผ่พุ่นพี่น้องเบิ่ง นั่น นะคะสระบัวนะคะสระบัวนะคะสระบัว กับป่ากันจองกับสระบัวนะคะ ฟังเสียงนกการ้อง เอาให้พี่น้องได้ยินเสียงจะๆเลยพี่น้อง แอะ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  นะคะแอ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 ะขึ้น เสียงเขียดจะหน้าห้องพี่น้อง แอะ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 ว่าซั่น นั่น นั่น กะเว้ากะเว้า นั่น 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 นั่นก็เสียงนก มันหยอกกันกับอ้าย หลานสาว พาเพิ่นมาเล่นบ้านทุ่ง เพิ่นก็เผาถ่านแล้วพี่น้อง ฝากเด็กน้อยย่างไปหั้นจะเป็นสอบถ่านนะคะ ตาเราขี่มอไซค์เวิ้นๆๆไป นั่นคือสอบถ่านเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างไปจบที่กองถ่านแล้วเราก็ สิได้เมือบ้านนะคะ ไปไสก็เอาคลิปมาฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องทุกคลิป ทุกสถานที่ เสียงธรรมชาติพี่น้องเสียงธรรมชาติ นั่น หาเว้า สิย่างไปหาถ่านนะคะ
ที่นี่อ้อมอันนี้ ข้าวหอมวิ่งไปถึงนู่นแล้วมาถึงที่
เพิ่นเล่น พากันแล่นเล่นในบ้านนี้พี่น้องพุ่นมีความสุขตามประสาของเด็กน้อยเนาะพี่น้อง นี่ไง เตาถ่านนะคะ เตาถ่านพี่ชมท่านผู้ชมนะคะ นั่นคือจักรยานเราจักรยานไฟฟ้าเรา นี่คือเตาถ่าน ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่มารับชม ข้าวหอมนฤมลค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ